สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีพี่น้อง SKF ทุกท่านนะคะ
ครับ
สวัสดีอาจารย์บอล สวัสดีคุณนาที
สวัสดีครับ
สวัสดีครูการ
สวัสดีครับ
สวัสดีผธ.ซี
สวัสดีครับ
สวัสดีครูกาฟิล และสวัสดีคุณวัดนะคะ อ่ะ วันนี้ เรา มีคนเด้งมาใหม่ด้วยอ่ะ iPhone สวัสดีนะคะ ใครเอ่ยไม่ทราบ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา เจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันเปิดใจ EP 6 พวกเราก็มาทำหน้าที่กันเหมือนเดิมนะคะ มาให้ความรู้ด้านประกันภัย แล้วก็มาให้แรงบันดาลใจไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มต้นด้วยเพลงเปิดใจจากครูกาฟิลค่ะ โอเค ขอบคุณเพลงเปิดใจเพราะๆจากครูกาฟิล SKF ด้วยนะคะ สวัสดีโค้ชเจและพี่อิดสุดหล่อ วันนี้นะคะ บุ๋มก็ทำหน้าที่กับเฮียคิม ผธ.คิมนะคะแต่
ไม่อาจครับ <laughs> ไม่
ผธ. คิมบอก โอ้ย ฝากตีก็แล้วกัน ช่วงนี้พูดดีเหลือเกินให้เขามีบทบาทนิดนึง
ครับ
รู้สึกว่าจะไปมีบทบาทด้านการเมืองอะไรอย่างเงี้ยแหละ ถ้าเฮียได้ดีก็
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ฝาก SKF ทั้งทีมด้วยนะคะเฮีย อย่าลืมพวกเรานะคะ เดี๋ยวใครก่อนดีคะ จะเป็นครูการหรือว่าน้องซีดี ยกมือเลย
ผู้การก่อนเลยครับผู้การก่อนเลย
อ๋อ พูดก่อนแต่ว่าโยนให้เขาอะนะ โอเคโอเค
ใช่
เราจะดุ <laughs>
ได้ได้ได้ค่ะ
ครูการสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ค่ะ อยากมาแชร์เรื่องอะไรดีคะ
ใช่ค่ะ ก็ ก็จะแชร์เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอแชร์
ได้ค่ะ
หน้าจอแป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะก็ครั้งที่แล้วนะคะก็ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับประกันสัตว์เลี้ยงที่คุณรัก น้องหมาน้องแมวนะคะแต่ว่าครั้งนี้ก็มาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะเป็นสัตว์ที่พวกเราไม่ได้เลี้ยงแล้วก็คงไม่อยากให้เข้ามาอยู่ในบ้านสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือเป็นประกันภัยโรคร้ายจากยุงนะคะ
ค่ะ
ที่เอาอันนี้มาแชร์ก็เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะคะแล้วก็ยุงเยอะมากแล้วนี่ก็ใกล้จะหน้าฝนแล้วเดี๋ยวก็จะมียุงเยอะมากเลยนะคะอันนี้ก็ อันนี้นะคะจะ ประกันภัยจากยุงนะคะยุงเนี่ยก็จะก่อให้เกิดพวกโรคร้ายแรงอย่างต่างๆนะคะเช่นพวกโรคไข้เลือดออกโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าโรคไข้สมองอักเสบนะคะโรค ไข้ปวดข้อจากยุงลายนะคะแล้วก็พวกไข้จับสั่น หรือว่าไข้ป่าไข้มาลาเรียนะคะซึ่งอันเนี้ยก็อย่างเช่นในอดีตนะคะก็มีดารา ของเรานะคะที่ก็เป็น ไข้อันนี้เหมือนกันไข้เลือดออกจากยุงถึงกับเสียชีวิตนะคะอันนั้นก็ทุกคนคงน่าจะจำได้นะคะอันนี้ก็เลยเห็นว่าตอนนี้มันก็ใกล้หน้าฝนแล้วนะยุงก็จะชุม ก็เลยอยากเอาผลิตภัณฑ์อันนี้มาแชร์นะคะเพราะว่าเบี้ยประกันนะคะก็ราคาไม่แพงนะคะราคาย่อมเยาคิดว่าถ้าเกิดเราเอาไปแนะนำให้กับพวก ลูกค้าหรือคนรู้จักนะคะก็น่าสนใจอยู่นะคะผลประโยชน์นะคะก็ จะให้เงินชดเชยนะคะกรณีเป็นผู้ป่วยในติดต่อกัน ไม่น้อยกว่า5วันชดเชย1ครั้งนะคะต่อตลอดระยะเวลาประกันภัย อันนี้ก็จะแบ่งเป็น3แผนนะคะถ้าเกิดแผนที่1ก็จะมีค่าชดเชยให้ 10,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแผนที่2ก็จะให้ค่าชดเชย 20,000 บาทแผนที่3ก็ให้ค่าชดเชย 30,000 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยในนะคะก็จะได้ค่าชดเชยรายวันอีกนะคะก็ให้สูงสุด30วันนะคะ ก็ให้ชดเชย1ครั้งตลอดระยะเวลาเอาประกันภัยนะคะ ก็ถ้าเกิดแผน1ก็จะได้ค่าชดเชยวันละ500บาทนะคะแผน2ก็ให้ค่าชดเชยวันละ 1,000 บาทถ้าแผน3ก็ให้ค่าชดเชยวันละ 1,500 บาท เบี้ยประกันสำหรับแผน1นะคะก็อยู่ที่150บาทนะคะแผน2ก็250บาทค่ะแผน3ก็350บาทนะคะ เงื่อนไขการรับประกันนะคะก็คือรับประกันตั้งแต่แรกเกิดนะคะถึงอายุ70ปีค่ะ แล้วก็บุคคลนั้นก็ต้องเป็น สัญชาติไทยแล้วก็อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ ผู้เอาประกันสามารถทำประกันได้สูงสุดแค่1ฉบับ ค่ะ แล้วก็มีระยะเวลารอคอย15วันนะคะถ้าเกิดทำแล้วนะคะ ก็ส่วนข้อยกเว้นนะคะก็จะ ยกเว้นโรคการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นโดยตรงหรือโดยอ้อมที่มีสาเหตุมาจากหนึ่งก็โรคเอดส์หรือกามโรคโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะหรือไม่ก็เป็นโรคใดๆที่ อาจเป็นผลมาจากการติดยาหรือสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ ยกเว้นการไปรักษากับแพทย์ทางเลือกนะคะที่ไม่ใช่แผนปัจจุบันอันนี้เราจะไม่จ่ายนะคะ ก็ ระยะเวลารอคอยนะคะตะกี้ก็บอกไปแล้วนะคะว่า15วันนะคะ ก็ หลักๆก็มีแค่นี้นะคะส่วนการคำนวณอายุก็เหมือนทั่วๆไปนะคะเศษของวันหรือเดือนก็ให้ปัดขึ้น อันนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ จะแชร์ก็เป็นอันนี้ค่ะประกันภัยโรคร้ายแรงจากยุงค่ะ
โอ้โห
ง่ายๆค่ะอันนี้
ง่ายๆจริงๆแต่คนไม่ค่อยรู้เนาะ คนอาจจะ
ใช่ค่ะ
มองข้ามว่าจะเป็นหรือไม่เป็นแต่ที่แน่ๆสิ่งที่อยู่คู่กับเรามาตั้งแต่เกิดก็คือยุงค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เออ เจอทุกที่แล้วมันมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยนะ เนี่ย
ใช่ใช่เพราะว่า
ห้าโรคที่ว่า อืม
ใช่เพราะว่าขนาดคนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะก็ยังเป็นไข้เลือดออกได้เลยเพราะว่าเมื่อครั้งก่อนก็มีลูกค้าเป็นไข้เลือดออกนะคะไปนอนแอดมิดอยู่โรงพยาบาลต้องหลายวัน
ค่ะ
ใช่เพราะว่า
แล้วเอกชนวันหนึ่งก็ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดา
มัน ใช่ใช่
เออ แล้วมีโอกาสมากๆเลยที่จะนอนติดต่อกันเกิน5
คือแบบว่า
วัน มีโอกาสมากๆ
ถูกต้องค่ะ
เออ
เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนเราได้ค่า ชดเชย
ค่าปลอบขวัญเนาะเออเป็นเหมือนเงินก้อนอ่ะโอ้ยสงสัยป่วยหนักแล้วแหละ
แบบเป็นใช่ใช่ใช่ ใช่
เกิน5 วันอ่ะเอาไปตุ้มนึงเลยอยากจะได้หมื่น20,000หรือ30,000เนาะ เออ
ใช่ค่ะก็เลือกเอาเพราะว่าเหมือนมันก็ไป ช่วยแบบ เพราะปกติอ่ะเอาจริงๆคนที่ทำประกันสุขภาพ ก็ไม่ได้ซื้อเยอะมากเพราะบางคนอ่ะซื้อแค่แบบว่าแชร์ ความเสี่ยงจากตัวเองเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ซื้อแบบโอ้ยแบบสูงอะไรมากมายแต่พอป่วยครั้งนึงอย่างเงี้ย
อืม เออไม่ได้ซื้อ5 ล้าน10 ล้านอะไรหรอกอืม
ใช่ถ้าเกิดว่าเหมือนมีเงินตรงนี้ไปเป็นค่าชดเชยค่าปลอบฝันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเหมือนไปถัวๆกับค่าใช้จ่ายในการนอนโรงพยาบาลกันแล้วเพราะว่าเบี้ย
ค่ะ ค่ะ ปลอบใจกระเป๋าตังค์ของเราอ่า
ใช่ใช่เบี้ยถูกมากค่ะ
<laughs>
เบี้ยถูกมากเลยอ่ะเออแล้วยังมีค่าชดเชยรายวันด้วยนะคะเนี่ย สมมุตินอนไม่ถึง5
ใช่
วันเนี่ยก็ยังมีค่าชดเชยรายวันให้ด้วยนะ เออเผื่อไม่ได้เงินปลอบขวัญเนาะนะนอนไม่ถึง 5 วันก็ยังรายวันได้อีก
ค่ะ
นะคะ
ใช่ใช่
จริงๆไอ้ตรงเนี้ย ข้อแรก มันเป็นโรคที่แบบถ้าเป็นแล้วอ่ะ มันค่าใช้จ่ายสูง ข้อสอง เราอาจจะเตรียมประกันสุขภาพของตัวเองไว้นะแต่บางครั้งอ่ะ ต้องมีคนไปเฝ้าไหม ใช่ปะ เออไอคนไปเฝ้าอ่ะมันไม่มีประกันสุขภาพตัวไหนให้ค่าใช้จ่ายคนไปเฝ้านะ ใช่ไหม เออ
ใช่ค่ะ
บางทีเขาต้องลางานไปไหมหรือว่าบางที เขาต้อง สูญเสียรายได้อะไรแบบนี้หรือเปล่าไอ้ส่วนตรงนี้ก็ไปชดเชยได้นะคะค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เขียนไว้แต่มันมีจริงอะค่ะ เนาะแล้วตรงเนี้ยเริ่มต้นแค่150 บาทคุ้มครอง1 ปีโอ้อย่างคุ้มเลย นะคะหรือ350แล้วแถมเป็นสมาชิกศรีกรุงอีก ก็ไม่ต้องซื้อราคาเต็มใช่ไหมพี่ อ้าว
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะอ๋ออ๋อพอดีไปดูคำถามในช่องแชทที่คุณวัดเขาบอกว่าเขาให้สิทธิ์เป็นครั้งเดียวต่อปีอ๋อใช่ค่ะก็คือได้หนึ่งครั้งต่อปีค่ะ
<laughs> ค่ะ น่าจะเข็ดแล้วนะ ครั้งเดียวอ่ะ ก็จะเป็นทุกปีปีหน้า
ยุงกัดบ่อยฮะ
เออ
ยุงชุมครับยุงชุม
<laughs> เออ เฮ้ย เขาต้องรู้จักกางมุ้งแล้วไหมแก เออ นะ อ่ะ ต้อง อันนี้ครูการมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะ
โอ้โอเค
ไม่ไม่ไม่มีแล้วค่ะพอดีวันนี้ต้องขอโทษทีเพราะว่าถ้าไม่ได้โค้ชบุ๋มนี่เมื่อคืน ไลน์มาเตือนนี่ลืมสนิทเลย <laughs> แล้วก็วันนี้
ลืมสนิท โอ้
ออกไปข้างนอกทั้งวันเลยแล้วก็รีบกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้คนมันคิวทองก็อย่างนี้แหละอืม
ไม่บังเอิญว่าวันนี้มีธุระเยอะมาแบบ
ค่ะ
อยู่ในวันนี้วันเดียว
นี่แหละคือผู้บริหารย่อมจะบริหารเวลาและ ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ พอถึงเวลาแล้วก็ มาทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยทำวิดีโอแบบ ประกันภัยเกี่ยวกับสุนัขนะ เป็นไงคะ ได้ไปทำโปรโมทบ้างไหม รอบนี้ก็มาเกี่ยวกับยุงร้ายอีกแล้วนะ เออ รู้สึกจะชอบสัตว์จริงๆ
ถ้า ถ้าเกิดรอบหน้ามีประกันอะไรเกี่ยวกับสัตว์ก็จะเอามาอีก
ค่ะ <laughs> เฮ้ย อย่ามองหน้าผมดิ <laughs> ล้อเล่นนะคะขอบคุณครูการนะคะ ขอบคุณมากค่
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ stop share ใครๆต้อง stop share นะคะ
เดี๋ยวขอไปทำอะไรแป๊บ
อ๋อ